กับ 5 คำถามยอดนิยมที่หลายคนสงสัยนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมในช่อง YukiFix และอยู่กับผมโจอากิโอะนะครับและในวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ YukiFix สาขาเพชรเกษมบางหว่านะครับ ตรงข้ามกับมอสยามนะครับที่อาคารเพลินพลาซ่าเพชรเกษมซอย 25/6 นะครับและในวันนี้นะครับผมจะพามาดูว่า YukiFix สาขาเพชรเกษมเขาซ่อมอะไรกันบ้างนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ YukiFix สาขาเพชรเกษมบางหว่าแล้วนะครับ กับ 5 คำถามยอดนิยมที่หลายคนสงสัยนะครับ ผมก็เลยเอาคำถามเหล่านี้มาถามกับช่างเพื่อจะได้คำตอบจากช่างว่ามันเป็นยังไง สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่กับช่างของ YukiFix สาขาเพชรเกษมแล้วนะครับ ก็อยากจะให้ช่างแนะนำตัวก่อนนะครับ แล้วก็อยากรู้นะครับว่าที่เนี่ยเขาซ่อมอะไรบ้างทำอะไรบ้างครับ
ครับสวัสดีครับผมช่างบอลครับประจำสาขาเพชรเกษมบางหว่าครับ ทางร้านมีบริการซ่อมหน้าจอมือถือครับลอกซ่อม เปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอ หน้าจอเขียวในรุ่น Samsung และ iPhone นะครับและยังมีบริการประกันหน้าจอด้วยครับ
โอ้ยเยอะมากเลยนะฮะเนี่ย5คำถามนะครับยอดนิยมที่เพื่อนๆฝากกันถามเข้ามานะครับว่ามันเป็นจริงแบบนั้นหรือเปล่านะครับคำถามแรกครับก็คือเรื่องของ เปอร์เซ็นต์ battery life ครับถ้าต่ำกว่า 80% เราสมควรจะเปลี่ยนไหมครับและถ้าเราไม่เปลี่ยนมันจะส่งผลอะไรกับเครื่องเราบ้างครับ
ครับสมควรเปลี่ยนครับหาก iPhone มีการแจ้งเตือนสุขภาพแบตต่ำกว่า 80% นะครับ
ครับ
แบตก็มีโอกาสที่จะเสื่อมไปแล้วนะครับทำให้แบตหมดเร็วครับ เราอาจจะต้องเสียบสายชาร์จบ่อยๆครับซึ่งจะมีผลเสียต่อ
อืม
เครื่องครับทำให้เครื่องร้อนครับ
ครับ
ถึง CPU ได้ครับทำให้เครื่องดับในขณะใช้งานได้ครับ
อ๋อ
ข้อมูลอาจจะหายบางส่วนครับหลายคนครับเจออาการแบบนี้ครับแนะนำให้เปลี่ยนแบตครับ
ครับ กับคำถามข้อที่2นะครับก็คือเวลาที่เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับเราสามารถเช็คเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่จากตัวเครื่องได้หรือเปล่านะครับแล้วถ้าเกิดมันเช็คไม่ได้เราจะมีวิธีการไหนหรือวิธีการใดๆที่สามารถเช็คเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้บ้างครับ
ครับ ตั้งแต่ iPhone XS ขึ้นไปนะครับไม่สามารถเช็คแบตเตอรี่จากตัวเครื่องได้นะครับถ้าเราเปลี่ยนแบตไปแล้วนะครับ
อืม ครับ
แต่เราสามารถเช็คแบตเตอรี่ผ่านโปรแกรม 3U2 ได้นะครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง กับคำถามข้อที่3นะครับผมเคยได้ยินนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนขั้วแบตเตอรี่ของ iPhone ด้วยนะครับผมอยากรู้ว่าการเปลี่ยนขั้วกับไม่เปลี่ยนขั้วมันต่างกันยังไงครับ
ครับต่างครับ แบตที่ทำการเปลี่ยนขั้วแบตนะครับจะสามารถเช็คสุขภาพแบตผ่านตัวเครื่องได้ครับ
อืม
แต่ว่าทางบริษัทของแบตเนี่ยครับจะไม่มีประกันให้นะครับเนื่องจากเราดัดแปลงขั้วแบตไปแล้วนะครับ
อืม อ๋อ
ส่วนแบตที่ไม่ได้ทำการเปลี่ยนขั้วแบตนะครับ
ครับ
ไม่สามารถเช็คสุขภาพแบตผ่านตัวเครื่องได้ครับ
ครับ
แต่ไม่ต้องกังวลครับเราสามารถเช็คสุขภาพแบตผ่านโปรแกรม 3U2 ได้ครับและยังมีประกันอีก1ปีครับ
อ๋อ โอ้โห กลับมาคำถามข้อที่4นะครับ การเปลี่ยนขั้วแบบนี้ครับ YukiFix เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้หรือเปล่าครับแล้วใช้เวลาเปลี่ยนนานแค่ไหนครับผม
ครับ ทางเราสามารถทำได้ครับใช้เวลาประมาณ
ครับ
2-3 ชั่วโมงครับ
ก็ไม่นานนะครับ กับคำถามข้อสุดท้ายข้อที่5นะครับ อยากรู้ว่าการ ย้ายขั้วนะครับของแบตเตอรี่ทางบริษัทมีประกันอะไรให้บ้างครับและถ้าเกิดเราไม่ย้ายขั้ว มีประกันยังไงครับ
ครับแบตที่ทำการดัดแปลงหรือว่าย้ายขั้วนะครับทางบริษัทจะไม่มีการรับประกันให้นะครับแต่ส่วนแบตที่ไม่มีการดัดแปลงนะครับทางบริษัทรับประกันให้1ปีครับสามารถนำมาเคลม
อืม ครับ
ฟรีได้เลยครับที่ร้านแถมรอรับได้เลยครับ
อ๋อโหยเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับ5คำถามยอดนิยมที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ และตอนนี้นะครับ yukiFix มีทั้งหมด16สาขาพร้อมให้บริการนะครับถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับโทรศัพท์หน้าจอแตกแบตเตอรี่เสื่อมเครื่องตกน้ำหรือหน้าจอขาวหน้าจอเขียวก็สามารถแวะเข้ามาใช้บริการทั้ง16สาขาได้เลยนะครับและยังมีในส่วนของประกันหน้าจอแตก ที่พร้อมให้บริการอีกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ